สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ก็จะเป็นเทศกาลที่ชาวจีนทั่วโลก จะได้ออกมาเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งฤดูใบไม้ผลิพร้อมกันนะคะ สำหรับประเทศไทยนั้น สิ่งที่เห็นอยู่คู่กับเทศกาลตรุษจีน ก็คือประเพณีการไหว้เจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้ตรงกับปีขานหรือปีเสือ สถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งก็คือศาลเจ้าพ่อเสือ ซึ่งพี่น้องชาวไทยและชาวจีนให้ความนับถือกันมาโดยตลอด วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องนี้กันค่ะ อาจารย์คะ การไหว้พระของชาวพุทธกับชาวจีนต่างกันยังไงคะ
การไหว้พระแบบคนไทยนี้นะคะ เป็นการไหว้พระในพุทธศาสนา ที่มีพระบรมศาสดานะคะเป็นหลักก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ค่ะ
เรียกว่าถึงองค์ประกอบของพระรัตนตรัย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการไหว้พระของเราจะเป็นการไหว้ที่แสดงความเคารพอย่างสูงสุดนะคะ การไหว้พระแบบชาวจีนมีหลายอย่างนะคะ คือไหว้พระโพธิสัตว์
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีความแตกต่างกันกับการไหว้พระรัตนตรัยหรือพระบรมศาสดานะนี่ไหว้พระโพธิสัตว์นะคะ
อืม
อันที่สองก็คือการไหว้เจ้าหรือเทพเจ้า คือเหมือนไหว้เทวดา ก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ทีนี้การไหว้พระของชาวไทยนะคะ ส่วนใหญ่ที่เราไปกันก็คือเข้าไปในในวัดในโบสถ์แล้วเราก็กราบพระ แล้วทีนี้การไหว้เจ้าของชาวจีน เจ้าคือใครคะ
คำว่าเจ้าในที่นี้นะคะ คือตรงคงต้องย้อนเนี่ยนะคะว่าเจ้าเกิดขึ้นได้อย่างไร เราต้องย้อนไปทางลัทธิเต๋านะคะ
ค่ะ
เต๋าเขามีการเหมือนกับให้รางวัลน่ะนะคะ คือมีการยกย่อง อย่างเช่น มนุษย์คนใดที่ทำความดี อย่างยกตัวอย่างเช่น ถังไทจง
ค่ะ
มีคุณูปการต่อประเทศ ทางเต๋าก็ยกย่องให้เป็นเทพเจ้าแห่งเต๋า เป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งนะคะ
ค่ะ
หรือบางทีเนี่ย คือเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรม มีญาณสูงส่ง สอนคน เมตตาต่อคน นะ กึ่งพระ แต่ไม่ใช่พระ
ค่ะ
อันนี้เรียกว่าเซียนมนุษย์ ก็เป็นเทพเจ้าอีกเหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะ ตายไปแล้วก็เป็นเทพเจ้า คือบางครั้งเนี่ย ก็ก็ยกย่องอย่างสมมติว่ามนุษย์นะ ขึ้นกับดินฟ้าอากาศ ก็จะมีเทพเจ้าแห่งลม แห่งฝน แห่งฟ้า
อืมค่ะ
นะ ก็จะมีสามแบบค่ะ
เมื่อผ่านพ้นความหนาวเหน็บของฤดูหนาว ก้าวย่างเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ ชาวจีนต่างก็ร่วมกันเฉลิมฉลองประเพณี เทศกาลฤดูใบไม้ผลิ ที่รู้จักกันในนาม เทศกาลตรุษจีน ซึ่งเทศกาลนี้ถือว่าเป็นเทศกาลใหญ่ที่พี่น้องชาวจีนในประเทศไทยให้ความสำคัญอย่างมากเช่นกัน โดยมีการทำความสะอาดบ้านเรือน ตกแต่งคำอวยพรอันเป็นมงคล มีการรวมญาติมิตรเพื่อเซ่นไหว้บรรพบุรุษแสดงถึงความกตัญญู และที่สำคัญที่สุดคือการไหว้เจ้าขอพรในเทศกาลตรุษจีนนี้เองในปีนี้เทศกาลตรุษจีนตรงกับนักกษัตริย์ขาน ซึ่งชาวจีนเรียกว่าไทสวย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวจีนให้ความเคารพนับถืออย่างมากจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าแทบไม่มีพี่น้องชาวจีนท่านใดยังไม่เคยไปสักการะ คือตัวเหล่าเอียกงหรือเจ้าพ่อเสือแต่เดิมศาลเจ้าพ่อเสือเป็นศาลเจ้าของคนไทย โดยตำนานเกี่ยวข้องกับเสือตัวหนึ่ง ซึ่งมากด้วยคุณธรรม จนผู้คนสร้างรูปเคารพไว้ เพื่อกราบไหว้บูชา ส่วนรูปเคารพของเทพเจ้าตัวเหล่าเอียกงนั้น ได้รับการอัญเชิญจากประเทศจีน มาประดิษฐานอยู่ที่ศาลเจ้าเก่าที่สำเพ็ง ต่อมาในสมัยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า จึงได้อัญเชิญมาไว้ที่ศาลของเจ้าพ่อเสือเดิมซึ่งมีทำเลเป็นทางสามแพร่ง จึงเป็นศาลเจ้าที่มีเทพเจ้าตัวเหล่าเอียกง และเจ้าพ่อเสืออยู่ด้วยกันเทพเจ้าตัวเหล่าเอียกงนั้น คือรูปแทนของเจ้าชายเจินอู่ ที่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์ เจ้าชายเจินอู่ คือเจ้าชายราชวงศ์ฮั่นผู้ฝักใฝ่ในการปฏิบัติทางศาสนา ประวัติของเจ้าชายได้รับการบันทึกไว้ในสมัยราชวงศ์หมิงว่า ได้เสด็จประพาสมาจนถึงเขาไท่เหอซาน ซึ่งต่อมาได้ชื่อใหม่ว่า อู่ตังซาน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อเขาบูตึง อันเป็นสถานที่สัปปายะ ซึ่งเจ้าชายได้ตั้งใจปฏิบัติธรรมอยู่นานถึง สี่สิบสอง ปี โดยไม่ได้กลับไปยังวังหลวงอีกเลย โดยตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ บนยอดเขาบูตึงมีสถานที่สำคัญต่างๆมากมาย โดยเฉพาะยอดเขาสูงสุดที่เรียกว่า จินติ่ง ซึ่งมีศาลเจ้าเป็นสีทอง ได้ประดิษฐานรูปเคารพของเจ้าชายเจินอู่ และมีนักพรตเต๋าเป็นผู้ดูแลศาลเจ้าอีกด้วย ซึ่งสัญลักษณ์ประจำตัวของเทพเจ้าเจินอู่ คืองูและเต่า อันเป็นสัญลักษณ์ทางธรรมชาติ อยู่ในสถานที่ปฏิบัติธรรมของท่านนั่นเอง ดังนั้นจึงเป็นการสรุปได้ว่า ศาลเจ้าพ่อเสือนั้นเป็นการผนวกความเชื่อและความนับถือของสองเชื้อชาติ ทั้งชาวจีนและชาวไทย อยู่ในที่เดียวกัน ซึ่งมีอายุยาวนานถึง หนึ่งร้อยหกสิบหก ปี โดยศาลเจ้านี้นอกจากจะเป็นที่เลื่องชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์แล้ว ยังคงความงดงามด้านสถาปัตยกรรม และการตกแต่งภายในอีกด้วย โดยเฉพาะโบราณวัตถุที่อยู่ภายในศาลเจ้า บางชิ้นมีความเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อย ปี เช่น ลวดลายปูนปั้น กระเบื้องเคลือบสี และกระถางปักธูปเป็นต้น ปัจจุบันศาลเจ้าพ่อเสือตั้งอยู่บนถนนตะนาว ใกล้เสาชิงช้า เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร เปิดให้ผู้นับถือทุกเพศ ทุกวัย ทุกเชื้อชาติศาสนา ได้กราบไหว้บูชา เรียกว่า เป็นการสานสัมพันธ์ความเชื่อให้รวมเป็นหนึ่งเดียว ในศาลเจ้าพ่อเสือแห่งนี้ที่เดียว
บางครั้งเราจะเคยได้ยินว่ามีมีเทพเจ้าที่ไม่ได้อยู่ในลักษณะของมนุษย์น่ะนะคะ อย่างเช่นเจ้าแม่จงอางนะคะเอ่อเจ้าพ่อลิงเจ้าพ่อเสือเทพเจ้ามีลักษณะพิเศษอย่างนี้ด้วยเหรอคะ
คือตอนนี้รู้สึกว่าของไทยกับจีนจะผสมปนเปกันนะคะ อย่างที่คุณโยพูดถึงเจ้าแม่จงอางนะคะ
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะบางสถานที่นะคะ ที่เราตั้งศาลบูชาเจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆเนี่ยเป็นการระลึกถึงนะคะ อย่างศาลแม่นาค
ค่ะ
นะคะ ศาลจงอาง อันนี้เป็นคติความเชื่อแบบไทยๆผสมพราหมณ์พุทธกับพราหมณ์
อ๋อ ค่ะ
นึกถึงคนที่ไปแล้วอาจจะเป็นลูกเทวดา เป็นเทวดา หรือเป็นโอปาติกะนะคะ หรือว่าจะเป็นแม้กระทั่งเป็นสัมภเวสี แต่ว่า
ค่ะ
เขามีความระลึกถึงว่าคนนี้มีความดีในด้านนี้ ไหว้แล้วก็จะให้ในด้านนี้ หรือไหว้เพราะพยาคติ
อืม
คือความกลัวจะมาทำร้ายก็
ค่ะ
เอาอาหารอย่างอื่นให้แทนที่จะมาทำร้ายตัวเรา
อืม อืม
อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าในลักษณะที่คุณโยกำลังถามเนี่ยอย่างเจ้าพ่อเสือเนี่ย อันนี้มีประวัตินะคะ
อืม
อันนี้ก็อ่านจากหนังสือของคุณจิตรานะคะว่าได้เล่าเรื่องราวว่าที่ท่านประทับใจว่าประวัติศาลเจ้าพ่อเสือเนี่ยตั้งแต่ดั้งเดิมมาเกิดเมื่อสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยนะคะว่า เป็นคือคุณยายคนหนึ่งนะมีลูกชายลูกชายถูกเสือกัดตาย
ค่ะ
ก็ไปฟ้อง ในอำเภอในอำเภอก็มีการสอบสวนเสือก็มาสารภาพ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอตัดสินประหารชีวิตชาวบ้านรวมทั้งคุณยายคนนี้ก็สงสาร
ค่ะ
ก็เลย ก็ตัดสินให้เสือนี่เลี้ยงดูและเสือก็มาเลี้ยงดูจริงๆ
อืม
แล้ววันวันที่คุณยายตายเสือนี่ก็มาวนเวียนและกระโดดตายตามเป็นที่ประทับใจ
อืม
ก็เลยสร้างว่าเออเสือนี่นะช่างแสนรู้กตัญญูแล้วก็กระทำในสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้
ค่ะ
วงเล็บนะคะอาจจะคิดว่าเสือได้เป็นเสือพระโพธิสัตว์ก็ได้ถึงรู้ภาษาอย่างนั้นน่ะนะคะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยคนก็จะยกย่องว่าดูซิแม้แต่เป็นสัตว์เนี่ย
ค่ะ
ก็ยังมีความซื่อสัตย์กตัญญูก็ยกย่องขึ้นมาก็ ตั้งเป็นรูปแล้วก็ระลึกถึงว่าเป็นผู้ที่มีความกตัญญูช่วยเหลือคนยอมรับผิดนะเมื่อผิดก็มา
อืม ค่ะ
รู้ภาษามนุษย์ฉลาดเหลือเกิน
อืม
มีปัญญา
ค่ะ
นี่ก็คือที่มา
ค่ะ
นะคะจากจากที่คำบอกเล่าอีกทีหนึ่งนะคะ อีกประการหนึ่งเนี่ย ในความการศึกษาที่ได้ศึกษาในเรื่องของประวัติพุทธมหายานนะคะ พระโพธิสัตว์หลายองค์มีเสือเป็นยานพาหนะรวมทั้งพระอรหันต์ในลักษณะที่เดินทางมาจากแดนไกลก็ขี่เสือมาเป็นทำนองว่า พระอรหันต์เนี่ยสามารถที่จะปราบได้แม้กระทั่งดุร้ายที่สุด
ค่ะ
และเสือบางในในบางความหมายหมายถึงกิเลส อย่างวัดบางวัดที่เง่าใบเนี่ยมีความหมายว่าสยบกิเลส
อืมค่ะ
แต่ว่าในชื่อของวัดนั้นมีคำว่าเสืออยู่ด้วย
ค่ะ
นะคะไม่ทราบออกเสียงถูกหรือเปล่าฝูฮู้ซื่ออย่างเงี้ยนะคะคือการ สยบเสือซึ่งในความหมายเสือในภาษาตรงนั้นเนี่ยมันหมายถึงกิเลส
อืมค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าเสือนี่เกี่ยวพันกับพุทธศาสนามหายานค่อนข้างมากทีเดียวค่ะ
แล้วอย่างในศาลเจ้าพ่อเสือที่เราเห็นอะนะคะ จะมีเทพเจ้าอยู่ สอง องค์นะคะ ก็คือที่เป็นเจ้าพ่อเสือ แล้วก็เจ้าพ่อใหญ่ที่ชาวจีนเรียกว่า ตั๋วเหล่าเอียกงเนี่ยค่ะ ไม่ทราบว่าเป็นองค์เดียวกันหรือเปล่าคะอาจารย์
อันนี้คงจะไม่ใช่นะคะเพราะว่า มีเทพเจ้าอยู่องค์องค์ที่ข้างๆเนี่ยนะคะคือหลายคนอาจจะเข้าใจว่าแหมเป็นเสือแกแปลงเป็นเสือได้อะไรได้ไงนะแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เผอิญเนี่ยทราบมานะเทพเจ้าเฮงบู
ค่ะ
หรือที่เรียกกันว่าเจิ้นอู่เนี่ยมีประวัติความเป็นมานำมาประดิษฐานในภายหลัง ที่ศาลเจ้าพ่อเสืออันนี้นะคะ
อืม ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่ากำเนิดของ เจิ้นอู่หรือยกย่องเป็นเทพเจ้าในทางลัทธิเต๋าเนี่ยนะคะ ในอดีตเนี่ยตามประวัติเนี่ยเป็นเจ้าชายในสมัยราชวงศ์ฮั่น
ค่ะ
ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็มีความเลื่อมใสในพุทธศาสนา นะแต่ว่าพอออกพอมาบวชแล้วเนี่ยกลับไม่ใช่เป็นในทางพุทธศาสนาคือได้รับยกย่องเป็นเทพเจ้าในทางลัทธิเต๋า
อื
แต่โดยปกติเต๋าพุทธศาสนาก็ไม่ค่อยห่างกันมากนักนะคะ ในความเป็นเต๋าแท้จริงคือวิถีแห่งธรรมชาติ และท้ายที่สุดสูงสุดคือความว่างเปล่า
ค่ะ
นะคะ ในส่วนของพุทธศาสนาท้ายที่สุดก็คือความว่างเช่นเดียวกัน ดังนั้นก็สามารถที่จะปฏิบัติไปในแนวทางเดียวกันได้ และศึกษาในวิถีแห่งธรรมชาติเหมือนกัน เจิ้นอูไปปฏิบัติที่เขาอูตังซานนะคะ
ค่ะ
ที่ภาษากำลังภายในรู้กันในนามว่าบูตึงบนยอดเขา ในสมัยราชวงศ์ฮั่นนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ย ก็มีการระลึกถึงมาโดยตลอดนะ หลังจากที่ ได้ทำให้ลัทธิเต๋าเนี่ยได้เฟื่องฟูผู้คนบูชามาบำรุงไว้มากในสมัยราชวงศ์หมิงเนี่ยกษัตริย์แห่งราชวงศ์หมิงเนี่ยเสด็จมาบำเพ็ญเพียร แล้วก็ได้สร้างศาลนะแล้วก็สร้างเป็นที่เคารพบูชาในเทพเจ้าองค์นี้นะแล้วก็เป็นที่เคารพนับถือของชาวจีนมาก
ค่ะ
ในส่วนของเต๋านะคะ ในที่สุดก็ได้รับการอัญเชิญมาที่นี่นะคะที่ที่ประเทศไทยที่ศาลเจ้าพ่อเสือ
อืม ค่ะ